ดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวหินลับมีดนะคะ ตัวนี้ไปหาซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้เป็นหินลับมีดของคนไทยผลิตนะตัวเอง คือเนี่ยค่ะ บริษัทตามนี้เลย แต่ที่รู้คือมีขายที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ ไปหาซื้อลองใช้กันดูนะ แต่วันนี้คือประทับใจตรงที่ว่าหินเขาดีจริงๆนะคะ กล้ามากล้ามารีวิวให้เลยเพราะว่าเป็นคนชอบทำกับข้าว หั่นมุงหั่นหมูหั่นไก่มันก็ต้องคมใช่ไหมมีด แล้วเราก็จะมาลอง present ในการลับมีดให้ทุกคนดูนะคะ และอีกอย่างคือตรงที่ว่าทำไมต้องมีหลายๆก้อนคืออยากจะให้ดูว่าเนี่ย มันหินธรรมชาติจริงๆ แล้วเกรดหินสำหรับทำลับมีดคือมันผ่านเลยอะ่ะคือชอบมาก และลายหินเขามันเป็นลายหินธรรมชาติทุกคนดูสิคะว่ามันสวยแล้วมันก็แบบอุ้ยมันน่าใช้อ่ะมันน่าอยากเข้าครัวทันทีค่ะ เวลาที่เราเห็นลับมีดแล้วเราก็อยากจะลับมีดด้วยซ้ำนะคะ อยากจะทำกับข้าวทันทีเลย ก็วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ ว่าเราเราใช้แล้วก็ ทำเองนะคะ ลับมีดเลย นะเวลาลับมีดนะคะ ตั้งองศามีดดีๆ อ่า นี่นะคะ ลับมีดแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ นะตั้งองศามีดก็ลับมีดแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละ ที่เขาลับกันนี่แหละค่ะทุกคนลับไปเลย บอกเลยว่ามีดคมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และอีกอย่างคือได้ทุกมุมจ้า ทุกส่วนที่เราถนัดจ้า ข้างหน้าข้างหลังได้หมดเลย ใช้คุณประโยชน์ได้แบบดีมากและอีกอย่างราคาไม่ถูกค่ะ เอ้ย ราคาไม่แพงค่ะ คือราคาแบบถูกนะคะ ไม่แพงจริงๆ ลองไปหาซื้อเมื่อกี้พูดผิด ก็คือราคามันถูกมากนะคะ ที่ร้าน ยี่สิบ บาทไปหาซื้อเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยจ้า เนี่ยไปจัดมาแล้วไปตำมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ลองดูเด้อเนี่ย ใช้ดีจริงๆค่ะ เหมาะกับที่ว่าเราไปซื้อไปฝากพวกคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายได้เลยนะคะ คนที่ชอบแบบทำกับข้าวจะได้ไม่ต้องซื้อมีดหลายๆรอบนะ ซื้อที่ลับมีดไปอันเดียวจบหนึ่งอันอยู่ได้นานมากนะคะ มาพี่เตี้ยลองมาปาดสิเราคมเวอร์เห็นไหมคะ ถ้ามันคมคือมันจะไม่เป็นขุยนะ อันนี้คือแบบเป็นเส้นแบบนี้เลยเข้าอย่างนี้เลย อ่าเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคมมากนะคะ นี่อ่าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พอกรีดปุ๊บมันก็อ่าเห็นไหมเออ เป็นไงคะ ใช้ดีแนะนำนะคะ นี่เลยลับมีดของไทยนะคะ อยากจะ present ให้กับคนไทยนะคะ เขาจะได้มีรายได้ขายดีๆนะคะสำหรับตัวนี้เลยจ้า ลายสวยมากเลยเนาะพี่ๆ เนี่ย ใช้ดีเราก็แจกกันไปคนละอันสองอัน โอเคค่ะ มา present แค่นี้นะคะ